10 คนที่ยังอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรยืนยันไม่มีอะไรยืนยันว่าทั้ง10คนจะยังอยู่กับคุณ จำเอาไว้กฎข้อแรกอย่าเชื่อใจสาวโสดในเทคมีเอาเพราะจากที่รอบเมื่อกี้ห่างกันไม่ถึง5นาทีหลงไหลได้ปลื้มกูอยู่ดีๆรอบนี้สามารถทรยศปิดไฟกูได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสาวๆอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
ครับก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สาวๆเข้าใจไว้เลยนะครับว่าถ้ามีปัญหากันหรือทะเลาะกันเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูดครับถ้าทะเลาะกันเรื่องเดิมเนี่ยผมก็จะพูด 1-2 ครั้งแรกแต่ถ้าเกิดครั้งที่3ที่4ต่อไปผมก็จะไม่พูดแล้วถ้าคุยกันไม่เข้าใจใช่ไหมครับจะทำยังไงผมก็คงปล่อยเลยตามเลยก็ถือว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาและเป็นธรรมชาติของเราที่มันอาจจะเป็นจุดบางจุดบางจุดที่เราไม่สามารถคลิกกันได้ก็ปล่อยผ่านถ้าอธิบายให้ชัดเจนก็คือเวลาทะเลาะกันแล้วมีปัญหาเนี่ยผมก็จะนั่งฟังอย่างเดียวไม่อธิบายหรือว่าอาจจะเดินหนีเลยในการที่ผมทะเลาะกับแฟนเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดแต่ว่าผมจะเอาสิ่งตรงนั้นที่เราอัดอั้นเนี่ยไปลงกับฟิตเนสนะครับก็ถ้าเห็นผมอยู่ที่ฟิตเนสแล้วค่อนข้าง ก้าวร้าวหน่อยก็น่าจะทะเลาะกับแฟนนะครับในตอนที่อกหักเองก็มีเหตุการณ์แบบนี้ผมก็จะไปเข้ายิมระบายอารมณ์เหตุการณ์นั้นเป็นยังไงเหตุการณ์นั้นตอนนั้นก็ทะเลาะกับแฟนครับทะเลาะกับแฟนแล้วก็เหมือนเลิกกันแบบรุนแรงแต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนชอบพูดอยู่แล้วเนาะก็เลยไปเข้ายิมระบายออกทางนั้นแทนในการทะเลาะจนเกิดถึงขั้นเลิกลากันนะครับถามว่าเราจะเคลียร์เลยไหมหรือว่าเราจะปล่อยเบลอเลยมันก็มีทั้งสองอย่างเราจะเคลียร์ในรอบแรกๆแต่ถ้ารอบหลังๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเรื่องที่ครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยเราก็จะเลือกที่จะเงียบแล้วก็จะปล่อยเบลอก็ถือว่าเขาเข้าใจเราแบบนั้นแล้วทั้งที่เราอธิบายไปแล้วก็มีนะครับเรื่องที่ไม่ค่อยพูดก็อย่างถ้าเป็นคนรักกันเนี่ยเขาก็อยากได้ยินคำว่ารักคิดถึงเนาะแต่ผมก็จะไม่ค่อยพูดถ้าถามผมณตอนนั้นว่าผมรักไหมผมคิดถึงไหมบางทีผมก็จะตอบว่าไม่ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้รู้สึกณ moment นั้นจริงๆเราก็จะไม่พูดแต่ว่าถ้าเราจะพูดเนี่ยเราแปลว่าณตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าเรารักจริงๆแล้วเราคิดถึงก็ส่วนตัวแล้วครับคิดว่าการพูดคำพวกนี้มันควรจะเป็นคำพูดที่มีความหมายอย่างเราห่างกันไปผมไปบินหลายๆวันผมกลับมาอุ๊ยคิดถึงจังเลยอันนี้มันจะมีความหมายที่แบบลึกซึ้งมากกว่าการที่เราพูดทุกวันเธอคิดถึงเหมือนถามว่าเธอทานข้าวหรือยังมันไม่มีความหมายก็เคยเจอกับเหตุการณ์พวกนี้เนาะการใช้คำพูดพร่ำเพรื่อแบบนี้ฝันดีรักนะแต่ว่าก็สุดท้ายเขาก็มีคนอื่นมันก็เลยรู้สึกว่าคำพูดนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้รู้สึกจริงๆฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจถ้าไม่เชื่อก็เปิดไฟรอไว้นะครับ
มีประเด็นต้องซักถามกันหลายข้อเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คุณคะทำไมอ่ะไอ้คำว่าบอกคิดถึงมันยากนักเหรอคะ
จริงๆมันไม่ยากเลยครับแต่ว่าถ้าให้ออกมาจากใจเนี่ยให้มันมีความหมายในคำว่าคิดถึงแค่2พยางค์เนี่ยพูดให้มันแบบว่าคือคำพูดมันใช้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าคำพูดที่แบบมันสื่อถึงอารมณ์อ่ะมันไม่ได้แบบได้ทุกครั้งที่เราพูดครับ
อ๋อคุณไม่อยากให้คำเหล่านี้เป็นคำสามัญเหมือนเวลาเจอใครเอ้ยสบายดีไหม
ใช่ใช่ครับ ครับ
คนถามเขาไม่ได้อยากรู้จริงๆหรอกเหมือนเป็นคำทักไปอย่างนั้นเองเหมือนคิดถึงนะรักนะเหมือนเป็น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
พูดเป็นคำปิดโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ปิดประโยค
อ่า ครับใช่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 
ไม่อยากรู้สึกแบบนั้น
อ๋อ
ฉะนั้นงั้นคำว่าคิดถึงพูดยากคำว่ารักพูดยากไหมคะ
ยากกว่าครับ
คุณต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะ ขย้อนคำนี้ออกมา
จริงๆแล้วพูดยากขนาดนั้นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นครับอยู่ที่ความรู้สึกเนาะถ้าเรารู้สึกมากจริงๆเราก็จะบอกนะครับแต่มันก็จะแฝงด้วยอารมณ์ลึกๆด้วยว่าแบบเฮ้ยเรารักเธอจริงๆนะอะไร
ไหนลองสมมติว่ารักนะ
เอาแบบมีอารมณ์ร่วมหรือว่าแบบเฉยๆ
มีอารมณ์ก็มาได้นะ
ไม่ใช่หมายถึง inner เข้ามาถึง inner
<laughs> inner ใช่ใช่หมายถึง
ถ้าว่าถ้าคุณจะบอกรักใครจริงๆคุณจะบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาแสดงทำไมมึงเขินจริง
คิด
เขาแสดง
ท้องหนูหิว
<laughs> อ่ะมา5 4 3 2
คิดถึงนะครับ
แล้วเตงรักเขา
มือ ไม่ต้อง มือไม่ต้องไว้พูดเฉยๆ ไอ้นี่ก็เล่นเกินไอ้นี่ก็แหมก็
ช็อต feel แล้วกัน
inner โอ้โห
ก็สามารถบอกรักได้เหมือนกัน
อ๋อคือบอก
ได้ครับ
ถ้าคุณรู้สึก
กันไม่กิจจลักษณะไม่ได้บารักนะรักนะคิดถึงนะหรือผู้หญิงถามแตงคิดถึงรักเขาเปล่าอะไรเงี้ยจะมาแบบพร่ำเพรื่อไม่เอา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ไม่เอาครับ
แล้วในทางกลับกันถ้าผู้หญิงเป็นคนบอกรักบ่อยๆคุณรำคาญไหมรักนะรักนะ อาบน้ำไหมรักนะรักนะ
เดี๋ยวนะ กูรำคาญ มันรำคาญเราไม่รู้กูดูจากระยะไกลขนาดกูเป็นเพื่อนบ้านกูยังรำคาญ
ผู้หญิงบอกรักบ่อยๆรำคาญไหม
ไม่รำคาญครับไม่รำคาญ
ก็ชอบฟังเหมือนกัน
ก็เฉยๆแบบแต่ว่าอย่างที่บอกครับทุกคำพูดมันถ้ามันมีอารมณ์ร่วมหมายถึงว่า inner จากภายในมันก็จะรู้สึกได้ครับ
อ๋อเน้นความรู้สึกภายใน
คือไม่ได้ปากหนักหรอกแต่เขามีความรู้สึกว่าคำนั้นมันมีความสำคัญ
ใช่ครับ
มีความหมาย
โอเค แล้วก็เมื่อกี้คุณใช้คำว่าอะไรนะปล่อยเบลอ
ปล่อยเบลอครับ
คือถ้าจะต้องมาทะเลาะกันเรื่องซ้ำๆกูปล่อยเบลอเลยกูไม่พูดไม่อธิบายแล้ว
ครับ ใช่ครับ
มันจะไม่ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงอะฮะ
คือในการทะเลาะกันณเวลานั้นณ moment นั้นนะครับยังไงก็แล้วแต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะแต่ว่าในเหตุผลนะมันก็จะครอบคลุมด้วยอารมณ์นั่นแหละ
อืม อืม
คือต่อให้คุณอธิบายมาผมก็ไม่ฟังต่อให้ผมอธิบายไปคุณก็ไม่ฟังอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน
อืม
แล้วจังหวะคุณกำลังร้อนๆอยู่แล้ว
ครับ
แบบกำลังทะเลาะกันอุณหภูมิสูงมากแล้วคุณเดินหนีผู้หญิงไม่กรี๊ดไล่หลังคุณเลยเหรอ
ครับ ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ผีเข้า ลักษณะนี้คุณต้องการน้ำมนต์จากวัดดีๆสักวัด มันบางที
มันค้างอยู่เลย
ผมมีประสบการณ์เคยทะเลาะกับผู้หญิงอะไรก็ได้อย่าเดินหนี
ไม่ได้นะ
อย่าวางสายโอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องไอ้ที่ทะเลาะกันจะประเด็นจะกลายเป็นไอ้เรื่องเดินหนีขึ้นมาทันที
อาจจะจุดไฟไหม้บ้านเลยนะอารมณ์มันยังไม่ลงอ่ะ
ครับผม
ยังไงอะแล้วคุณกลับมาเคลียร์ไหม
ก็กลับมาเคลียร์ครับ
แต่เปลี่ยนเป็นกลับไปยกเวท แก้ปัญหาถูกจุดมาก
ครับผม
แต่ก็ยังเชื่อว่านี่เป็นวิธีที่คุณถนัดกว่าผมสะดวกแบบนี้เรียกว่า
สำหรับผมนะปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเจอคนที่เราคุยกันรู้เรื่องได้กันทุกเรื่องเงี้ย ผมคิดว่าเราไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็เข้าใจกันได้
บางทีบาง VTR เราอยากให้สาวๆดู แล้วอย่าเพิ่งดับไฟเพื่อที่เราจะมาอธิบายอย่างนี้แหละครับ ให้เขาได้อธิบายก่อนบางทีเราดูจาก VTR บางทีเราจิตอ่อนเราดับไปเลย
มันอาจจะสั้นไปยังคลุมเครืออยู่
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้หนุ่มโสดได้อธิบายสิ่งที่เขาได้เล่าใน VTR ได้อย่างชัดเจนละ สาวๆ10คนสุดท้ายคุณฟังผม นี่จะเป็นอีกการตัดสินใจหนึ่งครั้ง ที่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชีวิตเราไปทางไหนแต่อำนาจความโสดอยู่ในมือคุณชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู เอาแล้วดับไป27คนเหลือ3คนสุดท้าย
บียอมทิ้งเสื้อหนังแล้วตอนนี้
เสื้อหนังที่หล่อนเก็บไว้และเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะได้ออกมาโลดแล่นบนท้องถนน หล่อนตัดสินใจด้วยความแน่วแน่ว่าฉันจะเก็บไว้ในตู้ให้มันราขึ้นเหมือนเดิม บี
ลืมไปค่ะว่ามันเป็นไซส์ XS ตอนนี้หนูน่าจะเป็น S แล้วน่าจะใส่ไม่ได้
อ้วนขึ้นใส่ไม่ได้
คือนึกได้ค่ะมันเป็น S ละ
เช็คไซส์แล้วว่าหนูอ้วนขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาดีๆทำไมทำไม
ไม่ก็จริงๆเรื่องบอกรักบอกคิดถึงเนี่ยอันนี้เข้าใจได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยปกติบีเป็นคนชอบคุยเลยเคลียร์ใจเลยนะตรงนั้นไม่อยากมาเก็บไปคิดเพราะว่าเราต่างคนต่างมีเรื่องงานที่เราจะต้องเจออีกหลายๆอย่างแล้ววันนั้นสมมติว่าไม่อธิบายกันเลยแล้วก็ปล่อย shot feel ไปหรือว่าเดินต่างคนต่างเดินนี้มันก็จะกลายเป็นเราจะไม่มี energy ในการทำงาน
ตอนนี้เท่ากับว่า เราเหลือสาวโสด3คนสุดท้าย อำนาจความโสดโอนย้ายมาอยู่ในมือคุณแล้วครับไมค์
ครับ
สิ่งที่คุณต้องทำดับไฟ1คนก่อน เพื่อเหลือ2คนสุดท้ายเราจะค่อยมาเคลียร์กัน คุณพร้อมนะ
ครับผม
ไปครับ